สวัสดีค่ะ พู่กันนะคะ
ทำไมเธอถึงไม่เคยจะใส่ใจฉัน ทำไมเธอถึงไม่ดูแลเป็นห่วงกัน
เริ่มเรียนร้องเพลงก็ประมาณ 5 ขวบค่ะ คือเหมือนตอนนั้นก็ไม่มีอะไรทำค่ะ แม่ก็เลยส่งไปลองเรียนดูค่ะ หลังจากนั้นก็เลยชอบเลยค่ะ เพราะว่าแข่งที่ไทยก็เคยทำแล้วค่ะ ก็เลยอยากลองแบบว่าลองไปแข่งที่ต่างประเทศดูบ้าง อยากแบบว่าเจอหลายๆคนด้วยค่ะโอ้ จะมีช่วงพีคค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงปีแรกที่แบบว่าเดินทางแบบว่าสายประกวดอะค่ะ อันนั้นจะเป็นแบบว่าช่วงพีคเลยค่ะ ไปหลายที่มากๆเลยค่ะ ติดๆกันเลย ช่วงนั้นก็เป็นแบบว่าส่งคลิปไปประกวดก่อน แล้วเหมือนเขาก็จะเรียกไป คือจริงๆอะเน้นตลกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้โคนผมหนูอะค่ะ มันขึ้นแล้ว ตอนนี้บนหัวหนูมีอยู่3สีด้วยกันค่ะ หนูก็เลยคิดว่ามันน่ารักดีค่ะ แล้วหนูก็ ชอบสีแดงค่ะ หนูก็เลยใส่เสื้อเป็นสีแดง แล้วก็มีโน้ตเพลงค่ะ เพราะว่าof course หนูชอบ music <laughs> ค่ะ หนูเขียนว่า หนูชอบsmiling all the time เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าหนูดูแบบอารมณ์ดีตลอดเลย แล้วหนูก็พยายามที่จะแบบว่า represent ตัวเองให้ออกมาดูเข้าถึงง่ายมากที่สุดค่ะ แล้วก็ oh funny ใช่ค่ะ คนจะชอบขำหนูเพราะว่าหนูไม่ค่อยเข้าใจมุกเท่าไหร่ หนูจะคิดช้านิดหนึ่ง แล้วพอหนูเข้าใจหนูก็จะแบบ โอ้ตลกมาก แต่ว่าคืออันนั้นคือเขาขำไปแล้วไงเขาก็เลยจะขำเราเพราะเราแบบว่า slow <laughs> นิดหนึ่งค่ะ แต่ว่าหนูก็คิดว่ามันเป็นธรรมชาติอะที่ทำให้คนอาจจะแบบว่าชอบเราขำหนูเหรอคะ <laughs> หนูอะเป็นคนที่จะแบบพยายามขำให้มันดูแบบว่าให้สวยที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดหนูหลุดแล้วคือหลุดเลย คือขำหนูจะเป็นขำที่ตลกมากๆ แล้วเพื่อนหนูก็ชอบบอกว่าแบบ you ทำไม you ขำอร่อยขนาดนี้ goal ของหนูคือหนูอยากเป็นเพื่อนให้กับคนที่ฟังเพลงหนูค่ะ อยากเป็นคนที่หลายๆคนจะสามารถ relate ได้ค่ะ touching ในแต่ละสถานการณ์ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะแบบว่าตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ค่ะ ตอนนี้เพิ่ง 16 เองก็ยังไม่ได้มี experience เยอะขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าอยากเป็นคนที่แบบคนอื่นนะคะจะสามารถ rely on ได้ หรือว่าแบบจะสามารถรู้สึกเออเราเชื่อมั่นในคนนี้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นของเพลง Why จริงๆ อยากให้เป็นสถานการณ์ที่หลายๆ คนอาจจะเคยผ่านมา เหมือนแบบว่ากำลังแบบเป็น teenager เพิ่งจะมีrelationship อันแรกค่ะ ผู้หญิงบางครั้งอะค่ะ เราจะชอบบ่นว่าแบบเนี่ยแบบทำไม you แบบไม่ใส่ใจ I เลยทำไม you แบบไม่ฟัง I เป็นการ represent แทนค่ะ บอกเขาเพื่อเป็นการแบบ hint ให้ผู้ชายละกันว่าแบบเออผู้หญิงอะบางครั้งเราก็อยากให้คุณดูแลนะ แต่ว่าเพลงนี้ค่ะเราไม่ได้อยากแบบ portray ให้เขาดูเป็นแบบคนไม่ดีนะคะ อยากให้เขา รู้ละกันว่าเรารู้สึกอย่างนี้นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเราแค่งอนๆไปงั้นแหละ จริงๆเราพร้อมจะให้อภัยเสมอ แล้วก็เรายังชอบเธออยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำไมเธอถึงไม่เคยจะใส่ใจฉัน ทำไมเธอถึงไม่ดูแลเป็นห่วงกัน ขอให้ care กันสักนิด บอกเอาไว้อย่าได้คิด ว่างอนแล้วมันจะหายได้เอง ทำไมเธอถึงไม่เคยจะใส่ใจฉัน ทำไมเธอถึงไม่ดูแลเป็นห่วงกัน อยากให้ทบทวนให้ดีแล้วลองถามใจเธอเองอีกสักครั้ง ว่าเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
ก็ฝากเพลง Why นะคะ หรือว่าเพลงทำไมนะคะ ตอนนี้ฟังได้ผ่านทุกๆแพลตฟอร์มแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากไปตามดู MV นะคะ ก็ดูได้ผ่านทาง YouTube พู่กัน Official ค่ะ POOKAN Official นะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีแผ่นเสียงนะคะ ใน TikTok แล้วก็ Filter ที่ทุกคนสามารถไปเล่นได้นะคะ เพื่อ rank ว่าถ้าเกิดแฟนทำอย่างนี้กับเราเนี่ย เราจะงอนเขาแค่ไหนค่ะ